จากงานวิจัยของอาจารย์มอเกษตรหลายๆท่านนะครับ วิจัยออกมาใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะไม่ตรงกันเป๊ะนะแต่ใกล้เคียงกัน ปุ๋ยเคมีหนึ่งกระสอบ เทียบเท่า กับปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าปุ๋ยคอกเนี่ยนะครับ จะต้องใช้ปุ๋ยคอก หนึ่งตันหรือ หนึ่งพัน กิโลนะครับ หนึ่งพัน กิโลกรัมของปุ๋ยคอก จะเทียบเท่าปุ๋ยเคมีหนึ่งกระสอบ ห้าสิบกิโลกรัมครับ อันนี้คือปริมาณปุ๋ยนะครับ เอาปริมาณปุ๋ยก่อนเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องข้อดีข้อเสียอีกนะครับ หนึ่งพัน กิโลกรัมครับหรือหนึ่งตัน ของปุ๋ยคอกโดยเฉพาะปุ๋ยมูลวัวปุ๋ยขี้วัวเนี่ย นะครับ มันถึงจะเทียบเท่ากับปุ๋ยเคมี หนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลกรัมนะครับโดยเฉพาะปุ๋ยยูเรีย มันถึงจะได้นะครับ อ้าว ทีนี้เรามาดูข้อดี ข้อดีของปุ๋ยคอกนะครับ ถึงแม้ว่าปริมาณปุ๋ย โดยเฉพาะปุ๋ยขี้วัว ปริมาณธาตุปุ๋ยไนโตรเจน มันอาจจะน้อย มันต้องใช้ปริมาณที่เยอะ หนึ่งพัน กิโลกรัม มันถึงจะเทียบเท่ากับปุ๋ยยูเรียหนึ่งกระสอบก็จริงนะครับแต่เรามาดูข้อเสีย ข้อเสียเอ่อข้อดีครับอ่ามาดูข้อดีก่อนไม่ใช่ข้อเสีย ข้อดีของปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย หนึ่ง มันจะมาทำให้ดินเนี่ย ร่วนซุย ทำให้ดินเนี่ยมีอินทรีย์วัตถุในดินนะครับทำให้ดินเนี่ย ที่เสื่อมโทรม มันฟื้นตัวนะครับ ทำให้ดินที่มันตายแล้วเนี่ยกลับมามีชีวิต นะครับ มันก็จะมีจำพวกไส้เดือนจำพวกสิ่งมีชีวิตอยู่ในดินนะครับ ถ้าเราใส่ในปริมาณที่เยอะนะครับ ดินจะฟื้นตัวขึ้นมาทันที ปลูกพืช มันก็จะงามนะครับ เราใส่ปุ๋ยเคมีเสริมเพิ่มนิดหน่อยมันก็จะขึ้นมันก็จะงาม งามไวครับแล้วงามทน อันนี้ข้อดีของ ปุ๋ยคอกนะครับ เอาเรามาดูข้อดีของปุ๋ยเคมีกันบ้าง ปุ๋ยเคมีเนี่ย อ่ะ โดยเฉพาะไนโตรเจนยูเรียนะครับ เขาไม่มีฤทธิ์นะครับ เขาไม่มีกระบวนการมาปรับสภาพดินนะนะครับเขาจะมีฤทธิ์ในด้าน การบำรุงพืช อย่างเดียวครับ ไม่เกี่ยวกับดินเลย มาทำให้พืชของเราเนี่ยเจริญเติบโต งามไวเขียวไว นะครับโตไวได้ดังใจเราคนปลูก แต่ในเรื่องของดินเนี่ย เขาไม่ได้มีส่วนที่จะไปปรับสภาพดินเหมือนปุ๋ยคอกเหมือนปุ๋ยอินทรีย์นะครับ อันนี้คือข้อดีข้อเสียเปรียบเทียบกัน นะครับ